แขก ผู้ใหญ่มากต้องได้มาต้อนรับเพิ่น นะครับแล้วก็มาจัดแจงเรื่องสถานที่ต่างๆก็ด้วยความกังวลเนาะ นี่ก็สิบินทุ่มหนึ่งครับรอรถมาหับ น้องมัด ประสานรถมาหับแล้วบ่ บอก บินประมาณ ทุ่มหนึ่งครับ เดี๋ยวพาเบิ่ง กับบริเวณงานนะครับ สถานที่ งานย้าย นี่เป็นเวทีสำหรับ หมอลำก่อนนะครับสิมาลำ งานเพียนดีให้กับยายนะครับก็มีฉาย วิธียาย ที่ผมอัดไว้ในช่วงที่ยายมีชีวิตอยู่นะครับ สวนผักเพิ่น นะครับนี่ก็จะมา ขอบพระคุณนะครับ แขก พี่น้องที่เคารพ แสดงความเสียใจแล้วก็ส่งพวงหรีดมา เคารพศพยายนะครับ
กระเป๋าผมอยู่
กระเป๋าอยู่พุ่น
ไปก่อน
<laughs>
เจมาบ่ นั่นไอ้ วัฒนธรรมขอนแก่นมาเพิ่นสิส่งคนมาประมาณ20คนวันที่1แต่ว่า รู้จักกันก็มาหาอยู่ครับอ๋อเพิ่นไปงาน
นอนหลับฝันดี
ต้องบอกแล้วให้มาหาบอกแล้วโหลดบ่สั่นลุงก็บอกแล้วโหลด
ยังแน่ในความฝันมาสั่น
ท้องสีท้องฟ้าวันนี้นะคะ วันนี้น้องของขวัญก็มาค่ะ สวัสดีค่ะสวยยัง เดี๋ยวค่ะฟอดหนึ่ง
ตั้งแต่สมัยไหน ตั้งแต่พูดเดียว
เดี๋ยวรถกระบะไป
คือรถหาไป